นี่เราก็ใช้มือนะคลุกเคล้าอากามิของเราหรือว่า ปลาทูน่าให้เข้ากับส่วนผสมเครื่องปรุงต่างๆครับเพื่อเพิ่มรสชาติของปลาทูน่าให้อร่อยขึ้นส่วนฝั่งน้อยนาครับตอนนี้ก็กำลังแบบปิ้งขนมปังอยู่นะครับโดยใช้เนยเนี่ยแหละนะครับเพิ่มความหอมเพิ่มสีสันให้
ทูน่า
หอมมากค่ะ
ขนมปังดูดูน่ารับประทานมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะนี่ตอนนี้น่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ทานแล้วต่อไปครับนี่
ครับ
คืออะไรครับผมเชฟ
truffle oil ครับ
นี่ truffle oil ต้องมีฮะ
ใช่เราก็ใส่
ใส่เข้าไปนี่
เป็นกลิ่นแบบกลิ่นทรัฟเฟิล
เป็นกลิ่นทัฟเฟิลเลยจ้ะ
กลิ่นกลิ่นกลิ่นทรัฟเฟิลครับ
กลิ่นมันจะพุ่งมากถ้าเป็นน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิล
ใช่
นะครับนี่นี่เลยแล้วก็
มัสตาร์ด
มัสตาร์ดนะครับผมใส่เข้าไปด้วย นี่ฮะเพิ่มความฉุนๆเล็กน้อยนี่ครับอ่า ถามน้องแอนนาดีกว่าปกตินอกคือปกติชอบทานอาหารไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับอ๋อแล้วทานแบบได้แบบถึงถึงถึงขั้นไหนถึงแบบปลาร้าส้มตำอะไรได้หมดไหม
ใช่ค่ะ สุดๆค่ะ
ได้หมดนะเออเห็นไหม
ได้แต่จริงๆก็ชอบอาหารทุกสัญชาติค่ะอะไรที่เรียกว่าอาหารแอนนาชอบหมดค่ะ
เออ จ้ะ ได้หมดถ้าอร่อยด้วยเนาะนะแล้วถ้าเกิดว่าจะทำให้อร่อยมากขึ้นเนี่ยชุดครัวก็มีผลเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ชุดก็มีผลค่ะ
ใช่ถูกต้องนะครับผมทำให้เราสนุกขึ้นในการทำอาหารแล้วก็ทำให้เราเนี่ยง่ายขึ้นด้วยบางคนเนี่ยรู้สึกว่าการทำอาหารมันยุ่งยากเนาะเชฟพิชเนาะแต่พอเรามีชุดครัวที่มันดีแล้วมันตอบโจทย์อ่ะบางทีเนี่ยทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องง่ายเลยนะฮะแล้วเราเราเรารู้สึกสนุกเราจะทำให้เราสนุกขึ้นด้วย
ครับใช่ครับ ใช่
นะฮะนี่
คือจริงๆอาหารมันไม่มีผิดไม่มีถูกครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
จริง
ถ้าวันนี้มันไม่อร่อยมันก็ไม่ได้ผิดครับ
เออเออ
ครั้งต่อไปยังมีเสมอใช่ไหมคะ
นะฮะนี่คือคนฉลาดนะครับผมที่เขาเขาออกตัวไว้ก่อน อร่อยผมว่าอร่อยแน่ๆนะครับผมนี่ไม่ยากเลยนะฮะก็อย่าลืมด้วยนะครับว่า
อร่อยนิดหน่อยพี่
เซ็นทรัลของเรานะครับฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีอย่าลืมดาวน์โหลดนะครับสติ๊กเกอร์ไลน์ด้วยนะเดี๋ยวเราจะมีขึ้น คิว อาร์ Code ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งช่วงท้ายนั่นเองนะครับผมอ่ะต้องบอกได้เลยครับว่าเชฟพิชนี่นะครับผมทำอาหารกี่ครั้งเนี่ยนะฮะรสชาตินี่ไม่เคยซ้ำเลยเพราะว่าอะไรฮะเชฟ
เพราะว่า
จำสูตรไม่ได้
จำไม่สูตรไม่ได้ครับ
ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับ
ตอนเล็กไม่ไม่
โอ้โห นี่น้องแอนนานี่แบบว่า
ไม่เป็นไรฮะ
ทันทุกมุกเหรอคะ
ทันทุกมุกจริงฮะแม่โยนไม่เคยผิดหวังเลยฮะแม่ไม่ธรรมดาจริงสวยด้วยแล้วก็ตลกด้วยอารมณ์ดีด้วยนะครับผมอันนี้ใส่เนยเพิ่มเหรอฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นทุกคนแบบเยอะมากก็เลยอยากจะทำให้ทุกคน
อ๋อเพิ่มความหอมนะฮะอ่าท่านไหนที่แบบว่าถ่ายคลิปอยู่อะไรอยู่นี่นะฮะก็อย่าลืมด้วย
หอมมาก
แชร์ต่อได้เลยนะฮะโหนี่ได้ที่แล้วเหรอฮะ
ได้ที่แล้วค่ะเพราะว่าเกรียมๆค่ะกำลัง
เกรียมเกรียมเนาะ
อร่อย
อืมเริ่มเกรียมเกรียมเริ่มได้ที่นะครับผมแล้วมีหลายแบรนด์นะวันนี้ที่แผนกครัวของเรานะครับหรือว่าเซ็นทรัลโฮมของเราเนี่ยนะครับผมเราก็มีหลายแบรนด์ขนมาไว้ที่นี่เยอะมากแต่ละแบรนด์นี้พร้อมใจกันจัดโปรนะเพื่อเอาใจ Cooking Lover ทุกท่านเลยครับที่วันนี้มาช็อปกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะนะครับผมนี่โอ้โห ตอนนี้เนี่ยใส่เกลือฮิมาลายันใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
อืมใส่เกลือฮิมาลายันเข้าไปให้เชฟบอกดีกว่าว่าเกลือฮิมาลายันกับเกลือแกนบ้านเราเนี่ยมันต่างกันยังไงรสชาติ
เกลือที่เราทานแบบฝาสีน้ำเงินที่เราทานกันเรื่อยๆครับ
อ่า
มันจะแหลมกว่า
อืมเค็มแหลม
เออมันจะแหลมกว่าแล้วมันจะ เค็มเค็มมาก
เค็มโดดอ่ะ
เค็มมากอะครับเค็มมากๆคือสมมุติทำสเต็กเนี่ยใช้เกลือไทยได้นะที่เราทำแกงกันเนี่ยแต่แค่อาจจะต้องใส่น้อยลง
อ่าอ่าอ่า จ้า อ่า อ๋อ
คืออันเนี้ยปริมาณกับอันนั้นอ่ะอันนั้นเค็มกว่าเยอะ
เค็มกว่าเยอะถ้าใส่ปริมาณเท่ากันอันนั้นเนี่ยพุ่งเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฮิมาลายันเนี่ยความเค็มเขามันจะกลมๆใช่ไหม
ใช่ อ่าใช่ครับ
มันจะกลมๆมันจะกลมกล่อมแล้วก็เชฟระดับแบบโหระดับมิชลินเนี่ยก็ต้องแบบโอมากาเสะอะไรก็ต้องเป็นเกลือตัวนี้แหละ
ใช่ทุกคนทุกคนใช้
ทุกคนใช้หมดถ้าเป็นเชฟที่แบบว่าเป็นระดับแบบ top top เลยอย่างเช่นเชฟพิชเนี่ยฮะนี
นี่่ อย่าเพิ่งบิวเยอะครับเดี๋ยวขอชิมก่อน
เดี๋ยว
อย่าเขาอย่าเพิ่งบิวเยอะค่ะ
ตั้งแต่ใส่เครื่องปรุงมาเนี่ย
ผมรู้ว่าอร่อยผมดู
ยังไม่ได้ชิมเลยนะ
ดูคุณตอนแข่งเนี่ยโอ้โหคุณที่สุดนี่อะไรฮะเนี่ยพริกไทยเหรอฮะโอ้โห
พริกไทยครับพริกไทย ซะหน่อย
เฮ้ยแต่จริงๆเครื่องปรุงนี้ผมเห็นได้สิบกว่าอย่างแล้วนะ
เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากอ่ะ เออนี่ใครบอกง่ายไม่ง่ายนะคุณต้องแบบใช้ความจำแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยเชฟว่า เชฟคิดว่าการเป็นเชฟนี่มันต้องมี sense ด้วยไหม
ผมว่ามีพื้นฐานนิดหน่อย
อืมใช่ไหม
และที่เหลือผมว่าความเก่งยังไม่เท่ากับลิ้นที่อร่อย
เออใช่ไหม
บางคนแบบทำอาหารเก่งมากแต่ลิ้นเขาแบบไม่ค่อยถูกปากกับทุกคน
อ๋
อืม
เพราะฉะนั้นคนอื่นทานก็จะรู้สึกแบบก็ไม่ค่อยอร่อยนะอะไรแบบ
อ อ่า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 
กับบางคนที่แบบอู้กินอันเนี้ยถูกลิ้นการปรุงของเขาถูกปากกับหลายๆคน
กับมหาชนใช่ไหมก็อาจจะแบบว่าเป็นที่นิยมนะฮะแล้วน้องแอนนาล่ะครับปกติทานรสรสจัดไหมแบบเผ็ดเผ็ดหรือเค็มจัดหรือหวานจัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปกติแอนนาชอบอาหารที่กลมกล่อมค่ะใช่แต่ว่าถ้าจะให้เลือกรสชาติหนึ่งชอบรสชาติ
กลมกล่อม เผ็ดเนาะ
ชอบแบบแซ่บ
แซ
กินเผ็ดเหรอ่ครับปกติกินทานทานเผ็ดไหมครับ
บๆเออ
ๆทานได้ค่ะแต่ว่าทานไม่ค่อย้เก่งแต่ว่าก็จะ
ทานได
อ๋อเหมือนเหมือนกันผมไม่ทานเผ็ดเลย
ทานค่ะ
อืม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 
เอาไม่ทานเลยเหรอคะ
น้อยมากครับ
น้อยมากน้อยมากนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าความเผ็ดมันก็จะมีหลายรูปแบบนะเดี๋ยวนี้มันจะมีเผ็ดแบบญี่ปุ่นก็ใส่แบบอ่า
เป็นใส่วาซาบิ
วาซาบิเข้าไป ความแต่ถ้าแบบเผ็ดร้อนก็ใส่พริกไทยของเราเนี่ยแหละพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเมนูวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสไตล์เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ไหนดีอะเชฟญี่ปุ่นเหรอวันนี้หรือแบบฟิวชั่นหรืออะไรฮะ
ใช่ครับ อ๋อ ฟิวชั่นแล้วกันเพราะว่าผมใส่หลายๆชาติหมดเลย
อืม เออจริงนะฮะมีทั้งแบบไทยญี่ปุ่นหรือฝั่งตะวันตกก็มีเหมือนกันเพราะว่ามีเนยมีอะไรด้วย
ใช่ ใช่
คือรูปแบบอะมันเหมือนฝั่งตะวันตกเพราะมันเป็นแซนด์วิช แต่ว่า
ค่ะแต่วัตถุดิบ
ใช่แต่ว่าวัตถุดิบมันก็มีความเป็นไทยแล้วก็ญี่ปุ่นเข้าไปอีกโอ้โหฟิวชั่นนะฟิวชั่น
ต่างๆค่ะ ลองแล้วค่ะลองแล้วค่ะ
ชิมก่อน
ชิมก่อนนะ
ก่อนที่คนอื่นจะจะจะโดนขอโดนก่อน
นี่ คือแบบเวลาเราทานก็ทานบนหลังมือนี่ก็จะเหมือนได้ได้รสชาติจะไม่โดนรบกวนนะจะ
เป็นไงคะ ดูแบบ เป็นเชฟจริงๆเลยนะคะทาง
ใช่เป็นเชฟจริงๆทำไมฮะ
เปล่า ถ้าผมจะเอามือหยิบแล้วผมก็ไปคนต่อมันก็จะ
ใช่ครับผมเห็นไหม
คนอื่นก็จะตกใจนิดนึง
โอ้ชงให้คุณดีๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมอ่ะนี่แล้วต่อไปเป็นอะไรครับเชฟ
เอ่อน้ำส้มสายชูเหมือนเดิมครับเติมความเปรี้ยวนิดนึง
อ่าอ่ะน้ำพูดถึงน้ำส้มสายชูหน่อยน้ำส้มสายชูมันก็มีหลายแบบอันนี้มันไม่ใช่สีขาวๆเนี่ยมันเป็นสีแบบออกขุ่นๆอ๋อ
มันเป็น rice wine ก็คือน้ำส้มสายชูหมักจากข้าว
อืม
ใช่มันจะมี apple cider มี white wine vinegar เยอะยืมไปเยอะแยะ
อ่า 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 อันนี้บอกไว้ก่อนเพราะว่าบางทีบอกน้ำส้มสายชูเนี่ยคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบางที
ก็นึกว่าเป็นสีขาวๆ
ใช้ ใช้อสร
เออ
ใสๆเอาสลอ
ครับ
<laughs> บีบซัดเลยเนี่ยแล้วมาบอกว่าเอ้าหมูทำตามเชฟมันเปรี้ยวจังเลยอาจจะไม่ใช่นะก็ต้องมีต้องมีนิดนึงนะฮะโหนี่ใส่แบบว่าเลมอนลงไปนี่บีบเข้าไปครับเลมอนกับมะนาวรสชาติก็ไม่เหมือนอีกเนาะ
ทำไมรสชาติมันเปรี้ยวจัง
ไม่เหมือนครับเพราะว่า
เชฟเนาะ
เขาเรียกเลมอนว่าเลมอนเรียกมะนาวว่าไลม์
อืม
มันก็กลิ่นมันก็จะไม่ไม่เหมือนกันใช่
ไม่เหมือนกัน
อืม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 อ่า
ความเปรี้ยวก็จะระดับต่างกัน
ใช่
เออรสชาติกับความเปรี้ยวนี่ก็ไม่เหมือนกันอีกนะฮะโอ้โหนี่วันนี้ต้องถือว่าเปิดประสบการณ์ให้น้องแอนนาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
กับการเข้าครัวครั้งแรกเนี่ยไม่ได้เข้าครัวนะเข้าครัวต่อหน้าแบบโอ้โหพี่พี่สื่อมวลชนระดับแล้วก็ผู้บริหารด้วย
ไอ้นะเพิ่งรู้ว่าการทำอาหารเนี่ยมีวัตถุดิบที่มากขนาด
นะครับผม อืมอืมอืมแต่ว่ามันก็มีเสน่ห์เนาะมันดูน่าสนุกเนาะ
ใช่มีเสน่ห์ใช่ค่ะ
เออแล้วยิ่งถ้าเรามีชุดครัวดีๆชุดครัวที่ตอบโจทย์ราคาดีๆนะฮะรับรองว่าการทำครัวคุณจะสนุกมากขึ้น
ใช่ยิ่งเพิ่มความสนุกให้เรา
ใช่ไหมนะครับบางคนเนี่ยแบบอยากจะเปิด channel YouTube ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรซื้อชุดครัวแล้วทำคอนเทนต์ทำอาหารเลย
ทำเมนูนี้ได้เลยค่ะ
เออแล้วก็มาซื้อชุดครัวที่ Central Department Store สาขาใกล้บ้านด้วยจะได้โปรดีๆนะครับผมนี่เดี๋ยวคอนเทนต์หน้า The Diver ก็จะทำคลิปทำอาหารใช่ไหมคุณพิษ
ทำบนรถเลยไหมคะ
จะทำบนรถ
มัน ถ้าผมเคยทำกาแฟบนรถมาแล้วนะ
จริงว่าคุณดริฟกาแฟบนรถเลยเหรอ
ผมเคยโดนทำกาแฟบนรถมาแล้วเพราะฉะนั้น
เออเดี๋ยวผมจะไปตามไป
ถ้าวันหนึ่งเป็นทหารก็คงไม่ยากขนาดนั้น
<laughs> ปิ้งขนมปังบนรถเลยนะฮะ
ผมเคยโดนดริปกาแฟบนรถก็โหดเหมือนกัน
ผมว่าบนรถนี่ไม่น่าจะดริฟกาแฟน่าจะดริฟรถนี่แหละ
ได้ดริปรถด้วยเหรอครับ
นี่แหละดริฟรถนี่แหละ
ดิบรถถนัดกว่า
เออนะฮะโอ้นี่ใส่น้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลเพิ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมกลิ่นไม่ค่อยออกก็เลย
อ่า ตอนนี้นะฮะก็เหมือนเพลินๆน่ะเหมือนเพลินๆผมว่าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวมันมันมันใกล้แล้วผมชิมอยู่แล้ว
หมายถึงว่าใกล้จะเสร็จแล้ว
เออใกล้จะต้องเปลี่ยนแล้วเอาจานนี้มาแทนแล้วฮะ
ขอถ้วยใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอเออไม่ธรรมดาจริงอ่ะงี้ดีกว่าตอนนี้อัปเดตแล้วกันผลงานระหว่าง